ในดอกไม้ก็มีพลังชีวิต คราวนี้ลองมาสังเกตใจไปด้วยนะคะ
เหมือนเปิดสตูดิโอ portrait ขนาดย่อมค่ะ หากรูปถ่ายในวันนี้จะถูกส่งตามไป หลังดอกไม้ในมือเหี่ยวเฉาลง เป็นกระบวนการที่จุ จุฑารัตน์พรมุนีสุนทร ช่างภาพแฟชั่นชื่อดังกำลังทดลองและรอ feedback ว่าผู้ร่วมกิจกรรมจะรู้สึกอย่างไร เมื่อได้เห็นตัวเองอีกครั้งกับดอกไม้ที่เขาเลือก ในโปรเจกต์ Flowering Mind ปักหมุดเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่คนนำดอกไม้ให้กัน มาตั้งโจทย์มุมกลับให้เลือกดอกไม้ให้ตัวเองบ้างค่ะ วันนี้พี่สองพาราดอกมาด้วยขอเลือกไฮเดรนเยีย เพราะคุ้นตาว่าเคยมีที่บ้าน และสวยไล่สีเหมือนภาพวาด เลือกเสร็จมีขั้นตอนให้เชื่อมโยงกับธรรมชาติ วาดรูปและเขียนจดหมาย หวังผลลัพธ์ทางใจค่ะ
มันเห็นตัวเรามากเลย มันเห็นความดื้อของเราที่อยากจะบังคับ ให้มันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ โดยที่แบบธรรมชาติเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น คือเมื่อก่อนจะเป็น คนที่บังคับ หมายถึงจะสเก็ตแล้วก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ทุกอย่าง ค่อนข้างจะ แบบซีเรียสกับสิ่งที่เราคิดแล้วออกอยากให้มันออกมาอย่างนี้ แต่พอแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันเหมือนเราเปิดโอกาสให้อะไรมันเป็นไปได้ก็เข้ามาแล้วเราก็ไปกับมัน มันทำให้ความคิดสร้างสรรค์มันเปิดมากขึ้นกว่าเดิมอะ
จุดเริ่มต้นของการใช้ดอกไม้ฮีลใจ มาจากคำถามว่าความงามที่แท้จริงคือแบบไหนกันแน่ หลังทำงานในแวดวงแฟชั่น ถ่ายปกนิตยสาร ฝากไอเดียสุดสร้างสรรค์ ทั้งงานกำกับ MV เพลงบุ๋งแจ้งเกิดมาริยาภูลเลิศลาภค่ะ MV เพลงคนบนฟ้า และเป็นมือถ่ายปกอัลบั้มสุดแนวให้วง Paradox หากการลงเรียนจัดดอกไม้โคริงกะในช่วงโควิด -19 ทำให้ช่างภาพสาวค้นพบความงามและความสุขอีกรูปแบบจนความคิดในวัยนี้ปล่อยวางขึ้นเยอะ เปลี่ยนไปแค่ไหนให้คู่ชีวิตยืนยันค่ะ
เหมือนที่เขาบอกของตัวเองแหละว่าเขาเป็นคนแบบ เป๊ะๆหน่อย perfectionist หน่อยเนียบๆอะไรเงี้ย แต่คราวนี้รู้สึกสบายขึ้น รู้สึกแบบว่าหย่อนขึ้นอารมณ์อร่วยมากขึ้นใจเย็นมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะเช่นแบบถ้าเป็นเรื่องช่างภาพแฟชั่นเขาเป็นคนคุมทั้งหมดเนี้ยเขาก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องอยู่ใน control ที่มันเป๊ะๆมันต้องมีเรื่องเวลาเรื่องแบบเรื่องของอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันรู้สึกว่า พอมาเป็นเนื้อหาที่มันเป็น จากข้างในออกมาหรือการเชื่อมโยงหรือการธรรมชาติหรือความงามเนี่ยโดยเนื้อหาแล้วมันก็ทำให้ ทั้งเขาทั้งดอกไม้ทั้งคนที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ย มันต้องแบบ ผ่อนคลายสบายอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
เมื่อเราแบบ มีความสุขง่ายขึ้นใช่ไหมคะ มันก็ส่งผลถึงคนรอบตัวโดยอัตโนมัติอยู่แล้วอย่างเงี้ยตอนที่ไปเห็นที่ ศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชนใช่ไหมคะคือแบบเด็กเขาก็จะมีคดีมาใช่ไหมที่จะมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย แล้วแบบมันเห็นเลยว่าดอกไม้สามารถดึงเอาความทรงจำด้านที่ดีของเขาออกมาแล้ว มันช่วยเขาอ่ะก็เลยแบบอยากทำต่ออะไรเงี้ย
ภูมิใจไม่น้อยเมื่อ Flowering Mind ได้ส่งมอบพลังบวกให้ผู้คนมาหลายครั้ง และจะแบ่งปันต่อไป โดยในเดือนแห่งความรักปีนี้ตั้ง Pop Up Studio อยู่ที่ 1559 Gallery ถนนพระราม 4 ถึงสิ้นกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ
ความวุ่นวายภายนอกริมถนนพระราม 4 นะคะ แตกต่างชัดเจนเลยค่ะ กับความรู้สึกสงบเวลาที่เราเดินเข้ามาในตัวอาคาร นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้พี่จุค่ะเลือกสถานที่แห่งนี้ในการจัดกิจกรรม Flowering Mind หลังจากนี้นะคะก็จะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆค่ะ
กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน